ครับท่านห่างหายไปนานนะคะจากการไลฟ์สดเนื่องด้วยว่า ไม่มีอะไร <laughs> จะไลฟ์ ค่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรจะไลฟ์ก็ช่วงนี้พอดีว่า แม่หมูของเรา เป็นแม่ท้องที่4นะคะเมื่อคืนนี้คลอดลูกกำหนดคลอดคือ วันที่25คือเมื่อวานซืนนะคะแต่เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการคลอดนะคะโอเคมาดูป้ายจดกันนะคะค่ะเราผสมเทียมไปเมื่อวันที่5เดือน7นะคะ ก็กำหนดคลอดก็คือ วันที่25เดือน10นะคะ ก็ถามว่าวันที่25นี่ก็ตั้งแต่ประมาณ หัวค่ำค่ะช่วงหัวค่ำก็มีอาการกระสับกระส่ายทั้งคืนนะคะเราก็ไม่ได้นอนเฝ้าหรอกค่ะก็ออกมาดูเขาเป็นระยะระยะค่ะ ก็ยังไม่คลอดกระสับกระส่ายอย่างเดียวค่ะแล้วก็ ไม่มีอาการอื่นๆเราก็ได้แต่ให้ฟางเขานะคะขบเคี้ยวไปก่อนค่ะ พอจนกระทั่งเมื่อวานนี้วันที่26ทั้งวันก็กระสับกระส่ายคือกระสับกระส่ายตั้งแต่ช่วงวันที่25ช่วงหัวค่ำ พอมาวันที่26ก็กระสับกระส่ายทั้งวันใช่ไหมคะ ปรากฏว่าช่วงประมาณ ทุ่มกว่าๆเกือบทุ่มครึ่งก็ทำการคลอดตัวแรกออกมา เราก็ใจคอไม่ดีนะคะหมูอาการกระสับกระส่ายตั้งแต่คืนวานจนกระทั่งวันทั้งวัน เราก็กลัวจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าแม่หมู ตัวก่อน หน้าตัวนี้นะคะก็ทำการ คลอดลูกออกมามีปัญหาคือคลอดลูกออกมาได้เพียง3ตัว อีก9ตัวคลอดออกมาแล้ว ตายหมด แต่ถามว่าร่างกายก็สมบูรณ์นะคะไอ้ตัวที่คลอดออกมาตายเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นอะไรก็คือคลอดออกมาปุ๊บก็คือไม่หายใจเลย คือแน่นิ่งไปเลยอะค่ะทั้งที่ว่าร่างกายอะไรเงี้ยก็ดูสมบูรณ์นะคะค่ะพอมาตัวนี้เราก็มีความ เนาะ ตัวที่แล้วเพิ่งจะมีปัญหาไปไอ้ตัวนี้เราก็มีความกังวลว่าจะเป็นเหมือนกันอีกเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจ็บท้องแบบนานเหลือเกินข้ามวันข้ามคืนอย่างเงี้ยเราก็มีความวิตกกังวลนะคะเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมพอเพิ่งจะเจอ ไอ้เคสที่ว่าตาย9ตัวสูงสุดในประวัติการนะคะของการเลี้ยงหมูมา3 ปี 3 ปีกว่าๆค่ะคราวนี้พอมาแม่ตัวนี้เราก็เล่าประวัติเบื้องต้นให้ทราบนะคะแม่หมูตัวนี้จะมีตำหนิเรื่องขาค่ะท้องแรกก็คือไม่ได้คือเป็นแม่หมูปกติแหละค่ะท้องแรกก็โอเคคลอดลูกมาได้12ตัวใช่ไหมคะ ปรากฏว่าเลี้ยงลูกมาได้22วันเกิดอาการปัญหาขาเจ็บพอขาเจ็บเนี่ยนะคะขาเนี่ยขาหลังเขาเจ็บอยู่ดีๆเดินไม่ได้นอนแล้วลูกก็ฟัดนมแต่เราช่วงนั้นที่เขาเจ็บช่วงหัวค่ำเราก็ฉีดยา แก้อักเสบให้เขาไป ปรากฏว่าเราก็นึกว่าเช้ามาน่าจะดีขึ้นปรากฏ ลูกหมูร้องเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาดูปรากฏแม่หมูลุกไม่ได้แล้วค่ะแม่หมูนอนเรียกลูกกินนมอยู่ท่านั้นไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ใดๆเลยเราก็เลยต้องการพากลูกหมูตั้งแต่คืนนั้นเลย ช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะค่ะก็ทำการพากลูกหมูไปไว้ล้าวหมูขุนนะคะ เพิ่งได้22วันก็ต้องทำพากแล้วเพราะว่าแม่หมูลุกไม่ได้แล้ว ค่ะ ทักทายค่ะสวัสดีค่ะคุณกวินทิพย์จิตตั้งนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะคราวนี้พอแม่หมูเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราทำก็คือ แก้วก็เลี้ยงดูเขาป้อนข้าวป้อนน้ำเพราะเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้เลยนะคะแม่หมูตัวนี้ก็คือนอนอย่างเดียวลุกไม่ได้ขาตั้งชันข้างหน้าก็ตั้งไม่ได้ไม่มีแรงเลยพูดง่ายๆเป็นขาหลังแต่ขาหน้าก็ไม่มีกำลังที่จะชันขาตัวเองขึ้นมา ก็คือนอนกินนะคะแก้วก็ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำเป็นเวลาเดือนรักษาเขา ค่ะพร้อมฉีดยาด้วยนะคะ ก็รักษาป้อนข้าวป้อนน้ำมาประมาณเดือนหนึ่งเขาเพิ่งจะเริ่มชันขาขึ้นมาขาหน้านะคะชันขาตั้งขึ้นมาเริ่มกินข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สู้กันมาประมาณ3เดือนคือรอบหนึ่งที่เขาจะต้องมีน้องอ่ะก็กลับว่าตัดไปเลยเขาก็ไม่สามารถมีน้องได้ไม่ไปหาหมอหรอกคะ <laughs> อ๋อเราเรียกหมอให้มาดูค่ะ ไม่ได้พาไปหรอกค่ะเพราะว่าเป็นสัตว์ใหญ่พาไปลำบากแล้วแกเดินไม่ได้นะคะค่ะคือใส่กรงอะไรอย่างเงี้ยมันคือนอนได้อย่างเดียวค่ะไม่สามารถลุกขึ้นได้เลยอะค่ะเราก็ทำการฉีดยาป้อนข้าวป้อนน้ำค่ะป้อนผักกินเหยื่อกล้วย ประมาณเดือนนึงอะค่ะที่ดูแลเขาแบบนี้ค่ะคือป้อนเช้ากลางวันเย็นเลยอะค่ะกล้วยก็ป้อนเหยื่อกล้วยก็ป้อนเพราะเขานอนนะคะไม่สามารถกินเองได้ ค่ะแล้วคราวนี้ก็ดูแลเขามาแบบนี้ค่ะจนกระทั่ง รุ่นเดียวเขาตั้งท้องไปแล้วคลอดลูกแล้วเขาเองเพิ่งจะเริ่มดีขึ้นขาหลังก็ถามว่าหายสมบูรณ์ 100% ไหมไม่ได้หายสมบูรณ์ 100% แล้วค่ะแต่แกก็มีความหวังว่าเขาน่าจะ ลองให้เขาลองมีน้องอีกดูว่า จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองให้เขาท้องดูค่ะปรากฏว่าก็ มีน้องให้ได้ค่ะลูกกี่ตัวคะ7ตัวค่ะท้องนี้ได้7ตัวท้องแรกแกได้12ตัวพอท้องที่2ได้9ตัวท้องที่3ก็ได้8ตัวท้องนี้ได้7ตัวค่ะ ก็โหถามว่าถึงแม้จะได้น้อยแต่ถามว่า แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะเมื่อคืนนี้ขนาดเพิ่งคลอดนะคะ หลังจากที่ให้แม่อยู่กับแม่กินนมเรียบร้อยร้องเสียงดังไอเราก็ต้องรีบวิ่งมาดูอะค่ะเพราะว่านึกว่าโดนทับโดนแม่เขาทับเพราะแม่เขาเพิ่งคลอดใหม่ๆใช่ไหมคะ ปรากฏว่าไม่ใช่แย่งกันกินนมไอตัวแค่นี้ค่ะ โอ้โห นอนดูดเต้าเลยนะคะความน่ารักใสๆแบ๊วๆ ทักทายค่ะ คุณพี ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ค่ะ ก็ เราก็เป็นห่วงนะคะ เห็นร้องหูร้องเสียงดังโวยวาย ร้องเสียง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็เห็นร้องเสียงดังเราก็โอ้โห นึกว่ากลัวโดนทับไปซะแล้ว วิ่งมาดูอ๋อที่แท้แย่งนมกันค่ะ ขนาดนมแม่เหลือเฟือเลยนะคะ แต่แย่งกันร้องกระจงงองแงกันเลยค่ะ ถามว่าได้7ตัวก็ไม่ได้เยอะนะคะ แต่แค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะว่าคราวก่อนเราเพิ่งสูญเสีย แม่หมูตัวก่อนที่ว่าคลอดลูกมาได้เพียง3ตัวอีก9ตัวก็คลอดออกมาแล้วก็เสียหมด มันก็เลยทำให้เราแบบ ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็แยกกันกินนม ร้องกันให้เจียวจ้าวเจียวจ้าวเราเลยนะคะ ค่ะ ท้องที่อันนี้เป็นท้องแม่ที่4นะคะ ขามีปัญหาตั้งแต่ท้องแรก พอมาท้องแรกก็มีปัญหา เราก็ดูแลกันมาค่ะ พอมีแบบนี้ก็ชื่นใจหน่อยถึงแม้จะน้อยแต่เราก็ดูแลเต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้ คุณ ทักทายค่ะ วอสอีการเชิญ ถึงแม้ว่าเขาอะ จะ ถามว่าช่วงคลอดเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากค่ะ เขาดุดันไงคะ เขาเจ็บท้อง เขาดุดัน ไอเราก็กลัวว่าเขาจะกัดเรานะคะ เพราะเราคอกเราก็ยังรู้อยู่ค่ะ เราไม่ได้เป็นซองคลอดใช่ไหมคะ เราเป็นพื้นที่ให้เขาสามารถลุกขึ้นเดินได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็พร้อมแว้งเราค่ะ ด้วยความเจ็บปวดคราวนี้เราก็เลยต้องมาระมัดระวัง พอลูกคลอดแล้วก็ค่อยชั่วหน่อยค่ะ ให้ลูกกินนมกินนม ไอเราก็เบาใจไปค่ะ ในส่วนตรงนี้ อันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ การมี เลี้ยงแม่หมูในพื้นที่สถานที่ที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือตั้งแต่ พ่อแม่แก้วเลี้ยงมานะคะ แก้วก็เลี้ยงต่อ ก็เลยมันก็เป็นเลยคอกเดิมๆของที่พ่อกับแม่เขาทำกันมาไว้ มันก็จะเป็นคอกประมาณนี้ เราไม่ได้เป็นกรงคลอดนะคะ ค่ะ ก็ถามว่า ไอ้ตรงเนี้ย ดีไหม มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะสำหรับ เราเลี้ยงหมูคอกแบบนี้ ข้อดีก็คือแกมีพื้นที่ให้ลุกนั่งเดิน คือได้โยกย้ายเดินไปเดินมาใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ มันจะมีปัญหาช่วงตอนการฉีดยาแล้วก็การทำคลอด เพราะว่าเราต้องใกล้ชิดกับแม่หมู เลี้ยงแบบนี้ถามว่าต้องใกล้ชิดกับแม่หมูนะคะ ถ้าเกิดเลี้ยงแค่เอาข้าวมาให้แล้วไป ความใกล้ชิดความผูกพันไม่มี เวลาคลอดจะลำบาก เพราะว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้ เราต้องเข้ามาอยู่ในคอก หมูเวลาคลอดลูกอ่ะ เขาจะมี อะไรนะ มันต้องมีความใกล้ชิดกับเขาในระดับหนึ่ง ถึงจะเข้ามาทำการ ทำคลอดให้เขาได้อะค่ะ ซึ่งพ่อแก้วเข้ามานี่หมูยังอึดอัดอึดอัดเพราะพ่อไม่ได้เป็นคนเลี้ยงนะคะ แก้วเป็นคนเลี้ยงค่ะ พ่อจะช่วยอยู่ด้านนอก แก้วจะเข้ามาอยู่ในนี้เป็นหลัก คือเข้ามาอยู่ในคอกตรงของแม่หมูในคอกของแม่หมูนะคะ ค่ะ ถามว่าโอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนดู แค่7ตัวแค่นี้นะคะ แย่งนมกันค่ะ ไม่มีอะไร แย่งนม แข็งแรงสมบูรณ์ทุกตัวค่ะ น่ารัก กระมุกกระมิ อันนี้ก็เท่ากับว่าอายุเกิดเมื่อคืนนี้ เพิ่งจะได้วันหนึ่ง ยังไม่เต็มยังไม่เต็มที่ด้วยค่ะ ค่ะ โอ้ นี่ไอตัวเนี้ยแม่แก้วก็ดูแลมาอย่างเต็มที่แม่มันเนี่ย7ตัวลูกไล่ๆกันเลยค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ก็กำลังดีกำลังโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยค่ะ หุ่นไซส์แล้วก็ความแข็งแรงของเขาที่เกิดมา ได้7ตัวก็ดีใจแล้วค่ะสำหรับคนเลี้ยงหมูสำหรับแก้วนะคนอื่นแก้วไม่รู้คนอื่นอาจจะมองว่ามันน้อยแต่สำหรับแก้วได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเพราะบางครั้งเราเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็คืออาจจะเสียแม่หมูไปเลยหรือไม่ได้ลูกเลยทั้งคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยแก้วก็มองว่า เราไม่สูญเสียถึงแม้จะได้น้อยก็ดีใจแล้วค่ะค่ะ อันนี้เพิ่งจะเมื่อเช้านี้เพิ่งจะฉีดยาแก้อักเสบกับยาลดไข้ของแม่หมูไปให้นะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฉีดเมื่อคืนนี้ฉีดแต่ยาลมเบ่งอย่างเดียวค่ะ อย่างเดียวเพิ่งมาฉีดให้เมื่อตอนช่วงเช้าเนี้ยค่ะตอนให้ข้าว ค่ะ ดูความใสๆแบ๊วๆของลูกหมูนะคะ กินไปกระดิกหางไปอะค่ะมีความสุขนะ <laughs> ยังไม่ได้ตัดหางนะคะที่บ้านจะรอสัก 3-5 วันถึงจะทำการตัดหางฉีดธาตุเหล็กอะค่ะ จะทำการฉีดหางแล้วก็ ให้ตัดหางฉีดธาตุเหล็กค่ะของที่อื่นอาจจะทำเลย การแล้วแต่ของแต่ละ บ้านของแต่ละฟาร์มมันก็แล้วแต่ค่ะของแก้วเนี่ยคือ เราจะให้ได้ 3-5 วันถึงจะทำการตัดหางฉีดธาตุเหล็กอะค่ะ แล้วแต่สะดวก แต่ละบ้านนะคะแต่ละฟาร์มกันนะคะค่ะ ดูความน่ารัก <laughs> ดูดนมไปส่ายหางไปมีความสุขได้กินนม กลางคืนมาเราก็คือเราไม่ได้มาเฝ้านอนเฝ้าใช่ไหมคะเราก็อาศัย หูดีๆเวลาลูกหมูร้องวิดวิดวิดวาดเราก็เข้ามาดูอะค่ะว่าเป็นยังไงลูกโดนทับไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอช่วงใหม่ๆแม่หมู เขายังมีอาการอ่อนเพลียและเจ็บปวดใช่ไหมคะเวลาลูกหมูคลอดใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยฟังเสียงแล้วก็มาดูว่าเป็นยังไง เพราะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดการสูญเสียค่ะใช่ไหมกว่าจะคลอดกว่าจะท้องกว่าอะไรใช้ระยะเวลาทั้งนั้นเลยค่ะ มีด่างอยู่ตัวเดียวนะคะที่เหลือก็จะเป็นสีขาวกับ สีน้ำตาลอ่อนๆเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีด่างอยู่แค่ตัวเดียวทั้งหมด7ตัว กำลังน่ารักอ่ะ นอนดูดนมกระดิกหาง เราเลี้ยง ก็ช่วงนี้ราคาหมูไม่ค่อยดี ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง ที่บ้านแก้วก็ ช่วงนี้ที่แก้วขายไป ครั้งล่าสุดนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนก็ได้โลละ50 บาท ก็ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงกันบ้าง ก็ด้วยหลายๆปัจจัยนะคะ ไหนจะหมูเถื่อนเข้ามา ไหนจะบริษัทใหญ่โรงงานใหญ่ ลดราคาดั้มราคากันลงมา ไอเรารายย่อยก็ ไม่ต้องพูดกันเลยค่ะ เจ็บปวดรวดร้าวกันไป แต่ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ด้วยมันคืออาชีพของเรา ถ้าถามว่า เราไม่ไปต่อ มันก็หลายๆปัจจัย เพราะว่ามันไม่ใช่แต่เฉพาะ อาชีพของการเลี้ยงหมูขุนอย่างเดียว มันเป็นทุกอาชีพที่ด้วยเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ใช่ไหมคะ เราก็ประคับประคองตัวเอง พยายามลดต้นทุนของตัวเองเพื่อให้ตัวเองได้ประคองตัวเองให้สามารถไปต่อได้ มันเป็นธรรมดาที่ทุกอาชีพจะต้อง เกิดวิกฤตหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะปัจจัยจากภายในประเทศเราหรือภายนอก เราก็ต้องพยายามประคองตัวเองแล้วก็ <coughs> ผ่านไปให้ได้ใช่ไหมคะ นี่ดูไอ้ตัวนี้ นอนกวนนะคะ นอนที่เท้าแม่เลย เป็นไงล่ะ นอนธรรมดาโลกไม่จำ นอนแบบนี้แหละ สบายสบาย นอนไปกระดิกหางไว้ด้วยนะคะ ธรรมดาที่ไหนนะ <laughs> กวนซะไม่มีดี เนี่ยค่ะ คือความใสๆแบ๊วๆของลูกหมูช่วงนี้ ลูกหมูเพิ่งคลอดเราก็ต้องทำการดูแล คอย ตั้งใจฟัง <laughs> เล้าหมูตัวเอง เวลามีเสียงร้อง คอยวิ่งมาดูค่ะ เราไม่รู้ว่าร้องเพราะแย่งนม หรือร้องเพราะโดนทับ เราก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย ก็ต้องคอยฟัง คอยมาดูเขาอะค่ะ เพราะว่าให้แม่เขาฟื้นตัวแข็งแรง แล้วก็ลูกหมูรู้จักหลบหลีก รู้จักหลบหลีก รู้จักว่า อันนี้คือพื้นช่วงนี้อันตรายไม่ควรเข้ามาอยู่ใกล้แม่ช่วงแม่กำลังกิน หรือแม่จะล้มตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องช่วยดูเขาก่อน พอให้เขาสัก 5-7 วันเนี่ย 5-7 วันเนี่ย ลูกหมูจะเริ่มมีการรู้มากขึ้น เรียนรู้มากขึ้นว่า ช่วงแม่กำลังนอนท่านี้ หรือกำลังจะลุกท่านี้ ไม่ควรอยู่ใกล้เขา หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกหมูจะเริ่มเรียนรู้ ตอนนี้ก็เลยต้องช่วยดูเขาไปก่อน เพราะเขายังใสๆแบ๊วๆ ยังไม่รู้ภาษาค่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับแก้วบ้านพอใจเกษตรนะคะ ก็มารายงานตัวว่าแม่หมูตัวนี้เป็นแม่หมูท้องที่4นะคะ ทำการคลอดลูกเมื่อคืนนี้ได้ 7 ตัวค่ะ แล้วก็คลอดใช้เวลาประมาณตั้งแต่ทุ่มครึ่งตีไปตั้งแต่ทุ่มครึ่งแล้วถึงประมาณ4 ทุ่มเสร็จ เบ็ดเสร็จเรียบร้อย แต่รกก็ออกช่วงประมาณตี 3กว่า ค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรให้ลูกกินนมตั้งแต่ช่วง4 ทุ่มกว่าๆเราก็เอาลูกมาให้กินนม ก็คือก่อนให้ลูกกินนมก็ทำการตัดเขี้ยวตัดฟันเขาก่อนนะคะแค่นั้นเองแล้วก็ ลูบนมเขาพอลูบนมเขาเขาก็มีการขยับเต้าทำท่าเรียกลูกกินนมแล้วก็จับลูกเขาให้กินนมก็คราวนี้ก็เป็นหน้าที่เขาแล้วค่ะที่ดูแลลูกกันต่อไปเราก็คอยแค่ฟังเสียงเพราะเราไม่ได้นอนเฝ้าใช่ไหมคะเรากลับไปนอน ในห้องเราเราก็คอยฟังเพราะว่าในห้อง แก้วกับคอกหมูไม่ได้อยู่ห่างกันมาก เวลาลูกแม่หมูร้องลูกหมูร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงถ้าเราไม่หลับเพลิน <laughs> ถ้าเราไม่หลับเพลินเราก็จะวิ่งออกมาดูเขาอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อคืนเนี่ยวิ่งมาดู2-3เที่ยวเพราะว่าลูกหมูร้องเสียงดังเราก็แปลกใจลูกหมูเพิ่งเกิดทำไมมีอานุภาพในการร้องได้ เสียงดัง โหดังกระหึ่มอะค่ะ พอวิ่งมาดูอ้าว แยกกันกินนมไม่ได้มีการ เหตุการณ์อย่างอื่นค่อยชั่วหน่อยค่ะแล้วก็กลับไปนอนต่อค่ะวันนี้แก้วก็ไม่มีอะไรมากมารายงานตัวครับผมงั้นแก้วขอจบไลฟ์สดเพียงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายแก้วบ้านพอใจเกษตรบ๊ายบายค่ะ